Health Plus Channel.
รายการ The Secret เป็นรายการที่จะช่วยให้คุณอย่างรู้โชคชะตาอนาคต ทั้งการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณให้รวย และเฮงได้อย่างที่คุณต้องการ จากสุดยอดนักโหราศาสตร์ชั้นนำระดับประเทศ หมุนเวียนสับเปลี่ยน อาจารย์เจนญาณทิพย์สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านการสัมผัสวิญญาณ และการสแกนโรคอันเกิดจากกรรม อาจารย์ธนูสุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์เซียมสี่พุทธศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยาม อาจารย์โกวิทรอดเรือง สุดยอดบรมครูด้านวิชาโหราศาสตร์ไทย อาจารย์กิติแอสโตร สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านดวงพิชัยสงครามและศาสตร์ยูเรเนียน อาจารย์ฤกษ์วรจิต สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านการไล่วิญญาณ การดูดวงแบบพม่าโบราณ และการปรับฮวงจุ้ยแบบประยุกต์ ดำเนินรายการโดย พิธีกรอารมณ์ดี กฤษพลวิเวกชวิน
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มสมุนไพรมะเขือพวงตราพีระมิด ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ลดภาวะโรคแทรกซ้อน เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน โทรเลย 024529166 024529388 0827825933-35 หรือ 1577 ตลอด 24 ชั่วโมง สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย 0880224725
ขนลุกของแท้ฮะ สิ่งที่รอคอยก็มาถึงแล้วครับผม โดนอาจารย์เจนว่าตลอดฮะแต่ว่าหลายๆคนโอเคเนาะให้โชคพวกเราได้ไหมอยากได้โชคไหมครับ นะฮะ อาจารย์
เอาสามตัวนะ
3ตัวเชิญครับอาจารย์ครับ
ขอเขาให้นะ
ครับ
เอาให้แม่นๆนะไม่ใช่ไม่ถูกตาย เอาให้ถูกนะไม่ถูกทีนะถูกจริงๆเอางวดไหนอ่ะ งวดหน้ามันวันที่เท่าไหร่
1 เมษา
รีบตอบ
ปีใหม่ปีใหม่ไทยปีใหม่ไทย
1 เมษา
ปีใหม่ไทย ครับ
อย่างหนูต้องบอกเขาก่อนนะ เพราะว่าที่นี่เราสื่อวิญญาณ สัมภเวสีที่นี่เยอะแล้วจอมปลวกนี้ไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินะเกิด จากสิ่งลี้ลับของสัมภเวสีที่ก่อให้เกิดเป็นจอมปลวกมันมีจอมปลวกสองประเภทคือจอมปลวกที่เกิดโดยธรรมชาติกับจอมปลวกที่เกิดโดยสิ่งลี้ลับนำพาให้เกิดนะคะที่นี่ไม่ใช่ธรรมชาติเป็นของที่เกิดจากสิ่งลี้ลับนะคะคือสัมภเวสีนั่นเอง อันนี้ก็ไม่ได้แบบงมงายนะคะแต่คือวันนี้เรามาทำบุญใหญ่เผื่อทาง นะสัมภเวสีถ้ามีอยู่จริงนะก็ขอให้เลขที่ปรากฏในกระบอกเซียมซีแดงเนี้ย ให้ถูกเลยนะเดี๋ยวฉันอธิษฐานจิตนะบอกเขาก่อน ขอธูปที่ปักนิดนึง
อ่ะขอทูบหน่อยครับขอทูบ
ธูปวิญญาณ
ทูบใหญ่มา
อันนี้ธูปวิญญาณ บางคนบอกว่าอาจารย์เจเอาธูปใหญ่ขนาดนี้เนาะก็เพื่อจุดบอกเขานะคะ
ครับ
ข้าพเจ้าเป็นตัวแทนของคณะที่มาร่วมบุญทอดกฐิป่าสามัคคีณ วัดบ้านแก้วที่ 17 มีนาคม 2555 นี้ หากสัมภเวสีที่อยู่ณที่แห่งนี้มีอยู่จริงไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงข้าพเจ้าปรารถนานะคะหากท่านดลจิตดลใจขอให้เซียมซีกระบอกนี้ที่ข้าพเจ้าจะทำการเสี่ยงทาย ก็ขอให้เลขออกมา อย่างถูกต้องแม่นยำเพราะว่าเมื่อสาธุชนทั้งหลายและชาวบ้านที่อยู่ณที่แห่งนี้เขาถูกหวยรวยโชคเขาจะได้มาทำบุญอุทิศให้พวกท่านอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าใครถูกอาจจะต้องมาทำบุญให้เขาจริงๆ นะคะต้องถูกมากๆนะคะท่านเอาน้อยๆไม่เอานะคะ <laughs> เอาเยอะๆนะคะเอาเยอะๆนะคะก็ให้หมดหนี้หมดสิน เดี๋ยว หนูจะตั้งจิตก่อนนะ สื่อกับพวกเขาก่อน มันไม่เคยทำเลยนะเนี่ยครั้งแรก เฮ้ยเราสื่อวิญญาณมานานแต่เราไม่เคยขอหวยเลย
ก็ถือว่าโชคดีกันไปนะ
ถ้าถูก
ผมโดนว่า
เลยนะเนี่ย
ตั้งแต่เทปแรกเลยอย่างเนี้ย
ตั้งจิตนะอ้าวพวกเราตั้งจิตอ้าวตั้งจิต พูดตามหนูนะ ขอ มีโทรศัพท์นะเดี๋ยว ขอเจ้าที่เจ้าทาง
ขอเจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา
รุกขเทวดาทั้งหลาย
รุกขเทวดาทั้งหลาย
ที่อยู่ณที่แห่งนี้
ที่อยู่ในที่แห่งนี้
หากท่านมีอยู่จริง
หากท่านมีอยู่จริง
รวมทั้งสัมภเวสีทั้งหลาย
รวมถึงสัมภเวสีทั้งหลาย
ไม่ว่าจะเป็นชายก็ดี
ไม่ว่าจะเป็นชายก็ดี
หญิงก็ดี
หญิงก็ดี
ที่อยู่ณที่แห่งนี้
ที่อยู่ณที่แห่งนี้
จงมา ดลจิตดลใจ
จงมาดลจิตดลใจ
ข้าพเจ้าขอเขย่าเซียมซี
ข้าพเจ้าขอเขย่าเซียมซี
เพื่อขอหวย
เพื่อขอหวย
ในวันที่ 1 เมษาย
ในวันที่ 1 เมษายน
น 2555 ขอให้เลขที่ออกมานี้
555 ขอให้เลขที่ออกมานี้
จงถูกรางวัลที่ 1และเมื่อพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงถูกรางวัลที่ 1 และเมื่อข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีโชคลาภแล้ว
มีโชคลาภแล้ว
จะทำการ
จะทำการ
อุทิศส่วนบุญ
อุทิศส่วนบุญ
หรือทำบุญไปให้พวกท่าน
ให้พวกท่าน
เดี๋ยวขอเขย่านะคะ เดี๋ยวปักธูปนิดนึง แหมมือสั่นเลยอ่ะ ไม่เคยมีขนาดนี้ มือสั่นบ่อยมากเลยค่ะนะ 3ตัวนะ อ่ะ เพื่อชาวบ้านทำได้หมด เพื่อลูกศิษย์ด้วย เพื่อลูกศิษย์ทุกคนนะ
เพื่อลูกศิษย์เพื่อลูกศิษย์ 3 2
เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ต้องใส่หมด ต้องใส่คืนเหรอ
หมดเลยเหรอ อันนี้2ครั้งแรกต้องใส่ไหม
เอาใหม่นะ เขาให้แค่ 2 ตัว
3 2 จริงๆ 3 2 สาธุ
โอ้3 2หนูงงมากเลยมันพุ่งออกมาเอง
3 2 3 2
แต่เขาให้แค่2ตัว
2 ตัว
อ่ะ3 2นะเอาซา
สาธุ สาธุ
ไปเล่นนะ เล่น กลับด้วยนะกลับด้วย ให้เล่นเลย
แม่ยิ้มกันทั่วหน้าครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะครับจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดิมนะฮะ7โมงถึง8โมงครึ่งแล้วก็เสาร์อาทิตย์8โมงถึง9โมงครึ่งครับกับสุดยอด7กูรูของเรานะครับวันนี้แน่นอนครับมีหลากหลายเรื่องราวที่จะมาร่วมพูดคุยกันฮะแต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีของเราก็คือชามะเขือพวงตาพีระมิดนะครับที่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในกระแสเลือดนะครับหรือว่าใครที่มีอาการเป็นเบาหวานนะครับชงนะฮะวันหนึ่ง1ซองนะครับประมาณเขาเรียกว่าผสมน้ำประมาณ2ลิตรนะฮะทานได้ทั้งวันนะครับใครที่สนใจก็สามารถโทรไปได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับผมนี่ก็คือเรื่องราวของชามะเขือพวงเขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของการค้นคว้าเขาเรียกว่ามะเขือพวงนี้เป็นราชาของมะเขือนะต้นสูงประมาณ3เมตรแต่ลูกติ้วเดียว นะครับผมแต่ว่าสรรพคุณเรื่องเพคตินต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถโทรไปได้เลยนะฮะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอหรือว่าใครที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ0880224725ครับหรือว่าโทรไปที่4หมายเลขครับ1577ตลอด24ชั่วโมงก็ได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวของคนรักอ่านไม่ควรพลาดนะครับกับภารกิจดิลิทกรรมนะครับของอาจารย์เจนญาณทิพย์นะครับแนวทางพ้นกรรมที่ปฏิบัติได้จริงนะฮะหนังสือของอาจารย์นะฮะจะให้คุณได้เข้าใจถึงบาปบุญคุณโทษมากขึ้นนะฮะถือว่าเป็นหนังสือเล่มแรกนะครับของอาจารย์เจนนะครับผมก็ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ในไม่1ก็2แล้วแต่สำนักพิมพ์นะผมไปดูแล้วนะครับผมเดินหนังสือซื้อหนังสือบ่อยนะครับเป็นเรื่องราวอย่างเช่นเรื่องราวของผู้หญิง หญิงสาวผู้ถูกเลือกให้ครับอาจารย์เจนนี่คือเขาเรียกว่าทางสื่อมวลชนนะครับเขาเรียกว่าเป็นหญิงสาวผู้ถูกเลือกให้มีญาณวิเศษนะฮะก็คือว่าทั้งสโลแกนสแกนโลกนะฮะสืบหาศพรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าจนได้ฉายานักสืบญาณทิพย์นะครับเขาเรียกว่านะครับพบประสบการณ์เห็นกรรมได้นะครับในหนังสือนะครับแน่นอนฮะกูรูของเรานะครับผมอาจารย์เจนญาณทิพย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ก่อนอื่นต้องพูดถึงวันที่1
ค่ะ
เมษายนก่อนนี
<chuckles> ค่ะ
่
<chuckles>
ทำเป็น alert นะฮะก็ดวงมีได้เท่านี้ฮะ
อืม
ก็พอเพียงครับผมมั่นใจเลยว่า3
ค่ะ
3 3 2 ออกแน่ๆผมก็พยายามว่าไปแวะไปตลาด พอดีมันมีอยู่ใบเดียวก็พอเพียงฮะไม่ได้คิดอะไรมากนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เราไปเขาเรียกว่าไปทำบุญกัน
ค่ะ ค่ะ ไปทำบุญค่ะ
นะครับในวันที่ 17 มีนาคมนะฮะไปถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่นะครับที่วัดบ้านแกที่อ่างทองนะเป็นพิธีส่งวิญญาณใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทอดพระป่าเพื่อสมทบทุนนะฮะในการสร้างหอสวดมนต์แล้วก็ศาลาการประเรียนนะครับที่วัดบ้านแกนะครับพอเสร็จแล้วปุ๊บก็แฟนๆบอกอาจารย์แหมลูกศิษย์มา 200-300 คนผมก็ไม่ใช่ตัวตั้งตัวตีนะต้องบอกว่าผมนี่อาจารย์เบรกผมเรื่องนี้หลายครั้งแล้วก็โอเคว่าอาจารย์ก็ให้โชคนะครับคือไปเสี่ยงเซียมซีที่จอมปลวกเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ <chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็
ครั้งแรกออกมาเป็นเลข
เลข 3 <chuckles>
3นะครั้งที่2 ออกมาเป็นเลข2แต่จริงๆผมมองในใจผมนะผมว่า2 ตัวพอแล้วแต่มีเสียงไงอาจารย์คะอาจารย์คะขออีกตัวค่ะ
อืม ค่ะ <chuckles>
แฟนๆไงลูกศิษย์ก็ 3ตัวแต่ว่าพอครั้งที่3คือเขาเหมือนเขาไม่อยากให้ไหมอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ เขาให้แค่นั้นค่ะ
นะครับผม ให้แค่นั้นก็คือก็ถือว่าโชคดีกันไปแต่ถูกเยอะนะ
ค่ะ ค่ะถูกกันหลายคนค่ะ <chuckles>
นี่ที่ Facebook นี่ เขาโทรมาขอบคุณเยอะนะเขามีส่งมาที่ Facebook นะลองไปดูประทู้ที่
เยอะค่ะ
Facebook นะว่าคนถูกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น526รวมถึงของอาจารย์ด้วยนะครับแต่ผมก็ดีใจนะผมไม่ได้บอกใครที่บ้านด้วย
อือฮึ
เก็บก่อน
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวไปขึ้นเงินก่อนไม่รู้โดนหักกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้เนาะ
ต้องอันนี้เรื่องของหวยนี่เราต้องทำบุญมาด้วย บางคนซื้อเยอะแต่ไม่มีโชค
ครับผม
เพราะว่าเราไม่ได้ทำบุญทางด้าน
ครับ
นะคะ ทำทานมาก็ไม่มีโชคนะคะ
ครับผมแหมอาจารย์งวดหน้าไปไหนอีกฮะ
<chuckles> นี่คนถามมาเยอะมากนะคะ
เห็นไหม งวดหน้าไปไหนอีกนะครับต้องคอยติดตามให้ดีนะครับผมเนาะอาจารย์ครับครั้งที่แล้วนี้ผมคุยเรื่อง
ถูกกันเยอะมากค่ะ ค่ะ
ที่ผมไปปฏิบัติธรรมมา
อ๋อค่ะ
วันนี้ก็เลยขอความรู้เรื่องการนั่งวิปัสสนากรรมฐานว่านั่งแล้วมันได้ประโยชน์เรื่องอะไรนะครับผมเขาเรียกว่าการนั่งสมาธิถึงญาณใช่ไหมอาจารย์เขาเรียกว่าญาณใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ใช่ญาณ
มันเป็นอย่างไรครับว่าญาณมันคืออะไรครับอาจารย์
ก็คือญาณเนี่ยจริงๆแล้วความหมายเขาบอกเรียกว่าการหยั่งรู้
อืม
นะคะ หมายถึงการหยั่งรู้อดีตชาติ หยั่งรู้ปัจจุบันชาติ
อือฮึ
หยั่งรู้อนาคต
ครับครับ ครับ
เขาบอกว่าญาณจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากการเราเจริญสมถภาวนา หรือนั่งวิปัสสนากรรมฐาน
อืม อืมอืม
หรือเขาเรียกว่ามรรคมีองค์8นี่แหละ มันเป็นสมาบัติ 8นะคะจริงๆแล้วญาณเนี่ยเขาบอกว่าแบ่งเป็น4รูปญาณกับ 4 ค่ะ
อ๋อครับ ครับครับ สีรูปญาณ
4อรูปญาณ
อืมอืมอืม
จริงๆแล้วญาณเนี่ยมันมีระดับของมัน
ครับอาจารย์
ซึ่งระดับของญาณเนี่ยบางคนอาจจะไม่เข้าใจจริงๆแล้วมีถึง7ระดับด้วยกันค่ะ
โอ้ยจริงเหรอ
จริงๆแล้วมีหลายตัวบางคนไม่เข้าใจว่า
อืมอืม
มีอะไรบ้างความหมายก็คืออย่างระดับที่1 เขาเรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณ
อืมอืม อืม
นะคะก็หมายถึงว่าญาณอย่างรู้อดีตชาติของคนและสัตว์ได้
อืม อ๋อนี่คือญาณที่หนึ่ง
นะคะมันเป็นบุญเก่านะคะถ้าคนที่ปฏิบัติมากๆเนี่ยก็จะได้ญาณตัวนี้
อืมอืม ครับ อืมอืม
นะคะ ส่วนตัวที่2เขาเรียกว่าเจโตปริยญาณ
เจโตปริย
ใช่
ญาณ
ปริยญาณจะชื่อเรียกยากหน่อยนะคะเจโตก็หมายถึงญาณอย่างรู้จิตใจวาระจิตของคนและสัตว์ได้
อ่าอ่า อ่าอ่า อืมครับ
จะรู้ว่าคนนี้คิดอะไรนึกอะไรอยู่นะคะจะสามารถอย่างรู้ได้
ครับ ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าเจโต
ครับผม
นะคะอีกอันระดับที่3เขาเรียกว่า จุตูปปาตญาณนะ
อือฮึ
ญาณตรงนี้เนี่ยก็ เป็นญาณที่ขั้นสูงระดับขึ้นไปอีกญาณตรงนี้ก็หมายถึงว่าเราสามารถที่จะรู้อดีตชาติรู้ปัจจุบันว่าอดีตเนี่ยเราไปทำอะไรมาปัจจุบันเราไปทำอะไรมาและผลกรรมนั้นต้องได้รับอะไร
อืมอืมครับผม อือฮึ อ่าฮะ ครับ อืมอืมครับผม
นะคะตรงนี้ก็ ของคนและสัตว์ได้เหมือนกัน
อือฮึ
แล้วก็สามารถเขาเรียกว่าระดับที่4เขาเรียกว่าอตีตังสยานหมายถึงว่า
อตีตังสยานอืม
ใช่หมายถึงรู้อดีตชาติของคนและสัตว์ได้
อืม
นะแล้วก็รู้วิธีแก้ไขได้ด้วยนะคะแล้วก็ปัจจุปันนังสยานนะรู้ปัจจุบันของคนและสัตว์
อืมครับผม อือฮึ อืมอืม
รู้ว่าอดีตชาติรู้ปัจจุบันด้วยว่าเขาทำอะไรมาผลกรรมได้รับอะไรบ้างของคนและสัตว์ตรงนี้นะคะระดับของมันมี
ครับ อืม อืม ครับผม
นะคะระดับที่6เขาเรียกว่าอนาคตตังสยานหมายถึงว่าอย่างรู้อนาคต
อนาคตตังสยาน อืม
ของคนและสัตว์ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรจะทำอะไรดีไหมนะคะ
อือฮึ ครับ
ญาณตัวนี้นะคะ
อือฮึ
อันสุดท้ายเขาเรียกว่ายถากรรมนุสยานเนี่ยยถาตัวนี้ก็คือว่าอย่างรู้ปัจจุบัน
อืม ครับ อือฮึ
นะคะอย่างรู้ว่าปัจจุบันเนี่ยเราทำไมทุกวันนี้ถึงได้ทุกข์ใจผลกรรมเราไปทำอะไรมานะคะในอดีตปัจจุบันอนาคตญาณตรงนี้เป็นขั้นสูงนะคะก็ทำให้
อืม อืม ครับ
รู้วิธีการแก้ไขได้นั่นเอง
ครับ
ซึ่งถึงเรื่องของญาณเนี่ยก็บอกว่ามันมีสูงกว่านั้นอีกนะ
อาเหรออาจารย์
มันมีเป็นระดับเขาเรียกว่าอภิญญา
อืมอภิญญาญาณ
ใช่ค่ะอภิญญาญาณทางพุทธศาสนาระบุเอาไว้เขาบอกว่าคนที่มีญาณอย่างรู้เนี่ย
ครับ อือฮึ
อภิญญาหมายถึงว่าความรู้ยิ่งยิ่งกว่าสูงกว่าญาณขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
อืม อืม ครับ
ซึ่งคนที่นั่งสมาธิหรือเจริญสมถะภาวนาหรือเจริญวิปัสสนากรรมฐานมากๆก็จะสามารถมีญาณหรือมีฌานได้
อืมอืม ครับผมท
นะคะแต่ถ้าเรานั่งมากๆเนี่ยเรามีถึงอภิญญาเลย
ี นี้ เอาละครับของอาจารย์นี่แบบประเภทไหนครับอาจารย์
ใช่ค่ะ เป็นญาณ
เป็นญาณเป็นญาณประเภทที่สองป่ะอาจารย์
ค่ะเป็นญาณอย่างรู้ ค่ะก็มีหูทิพตาทิพย์เป็นต้นนะคะ
อา ครับผม
อย่างอภิญญาพุทธศาสนานี่ก็เปรียบและแบ่งออกไปอีก
อืมอืม
มีหลายนะแบ่งออกเป็น 6อย่าง
ครับผม อือฮึ
นะคะแบ่งออกเป็น6อย่างบางคนไม่รู้ว่าหมายถึงอะไร6อย่างเขาเรียกว่าอิทธิฤทธิ์
อืม
นะอิทธิฤทธิ์ก็หมายถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เช่นบางคนมีวิชาเหาะเหินเดินอากาศ
ครับ อะฮะ
ย่นระยะทางอันนี้มีจริงนะคะในหลักพุทธศาสนานะคะ
อืมอืม มีจริงอานี่ ครับผมศึกษาอยู่ค่อนข้างเยอะอะฮะ
อันที่ 2เขาเรียกว่าเจโตปริยญาณก็คือ
ครับ
ญาณอย่างรู้วาระจิตของคนและสัตว์เหมือนกันนะคะอันที่ 3ก็คือเรียกว่าทิพโสตเขาเรียกว่าหูทิพย์
อืม ครับ ทิพโสต อืมๆ
ทิพโสตหมายถึงโสตนี่หมายถึงหูนะคะหูทิพย์หมายถึงว่า
อา จะได้ยินอะไรล่วงหน้า
รู้เสียงของเทวดา
อืม
รู้เสียงของ วิญญาณว่าเขาพูดอะไรเนี่ยก็จะอย่างรู้หูทิพย์ตาทิพย์นะคะ
ครับ อือฮึ ครับผม
ตาทิพย์เขาเรียกว่าทิพจักขุนะตาทิพย์เนี่ยก็คือจะมองเห็นกรรมของผู้อื่นเหมือนที่ดิฉันมีนะคะ
อืมๆ อือฮึ ครับๆจ้ะ
ตาทิพย์ก็คืออะไรจะเป็นจอให้เห็นภาพ
ค่ะ จ้ะ
อดีตชาติปัจจุบันของคนและสัตว์ได้นะคะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าอาสวัคยญาณ
<chuckles> ครับ อะฮะ ครับ
ญาณตัวนี้เนี่ยคนทั่วไปจะทำไม่ได้
อืม
นอกจากเป็นคนที่เจริญกรรมฐานจนทำให้อาสวะกิเลสสิ้นไปหมายถึงกิเลสไม่มีเลยจะเป็นพระอริยสงฆ์เท่านั้นที่จะสามารถมีตรงนี้ได้ในข้อสุดท้ายนะคะ
อืมครับผม ทีนี้ถ้าเราอยากจะปฏิบัติอะครับอาจารย์มันจะมีวิธีการปฏิบัติยังไงบ้างอาจารย์
ค่ะ คือการปฏิบัติเนี่ยญาณลักษณะนี้เนี่ยต้องสะสมมาหลายชาติ
อือฮึ
นะคะ
เริ่มตั้งแต่ขอให้ได้สักหนึ่งญาณเนี่ยอาจารย์
ใช่ค่ะอย่างเราเริ่มเพิ่งฝึกสมาธิแรกๆเนี่ยแนะนำเป็นสมาธิเบื้องต้นเนี่ยก็เขาเรียกว่าสมถะภาวนาหมายถึงการนั่งสมาธิอย่างที่
อาครับผมขอความรู้เลย อืมๆๆครับ
คุณชาติไปปฏิบัติใช่ไหมคะอันนั้นก็เรื่องของการนั่งแนวสติปัฏฐานสี่เขาเรียกว่าสายยุบหนอพองหนอ
ที่ไปครับๆ อืมๆครับ อาใช่
อันนั้นก็เป็นการกำหนดนะคะ
ชัดเจน
ยืนเดินนั่งนอนนะคะถือว่าดีค่ะดี
นิ่งนะอาจารย์นะ โอ้โฮนะครับ
ปฏิบัติเรื่อยๆนี่มันจะใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ
มันบางทีมันจะนั่งๆไปมันจะมีอะไรแวบๆมาเราก็ต้องตัดนะสติสติหลายอย่าง
ใช่ค่ะ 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 มันก็จะมี
เขาเรียกว่า
นิวรณ์ทั้ง5 มานะคะง่วงเหงาหาวนอนนะคะเวทนาจะเกิด
อาใช่ๆๆโอ้โฮเต็มๆ อยู่ดีจะหลับปุ๊บสะดุ้งเลย
นะ ใช่ค่ะ
เสียงอาจารย์ก็จะช่วยประคองไว้
ใช่ค่ะก็จะมีอาจารย์คุมกรรมฐานจะดีนะคะการนั่งจะพัฒนาขึ้น
นะถ้าหลุดไป อาใช่ ท่านจะช่วยว่าถ้าหลุดนะก็สติมาอะไรต่างๆมา
ค่ะบางครั้งอาจารย์เนี่ยเขาก็จะบอกเราติดตรงไหนก็จะได้แก้ไขตามนั้นนะคะจะได้นั่งได้ถูกต้อง
อาใช่ๆครับผม ครับทีนี้ ญาณนี่มีประโยชน์อย่างไรบ้างอาจารย์
คือญาณเนี่ยถ้าคนที่ฝึกสมาธิเราไม่ต้องหวังว่าเราจะมีญาณต้องคิดอย่างนี้เขาเรียกทำบุญ
อืมๆ อาๆๆต้องคิดอย่างงี้ก่อนใช่ไหม
ทำบุญอย่าหวังผลเราปฏิบัตินะคะเพื่อมองทุกอย่างในโลกนี้เป็นทุกขังเป็นอนิจจังเป็นอนัตตาก็คือความไม่เที่ยง
อาครับผม ครับ อืม ครับ อืมๆ
พอเรานั่งไปนะคะพอบุญบารมีเราสะสมเรื่อยๆเนี่ยเราจะมีญาณตรงนี้เกิดขึ้นมาเอง
โดยปริยาย
ใช่ค่ะสะสมบางคนก็สามารถมีได้ในชาตินี้ก็มีได้ค่ะ
ครับ เขาเรียกว่าคนทั่วไปถ้าคิดดีปฏิบัติดีมีได้แน่นอน
มีได้ค่ะไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำไม่ได้ทำได้ทุกคนนะคะ
โอ้โฮชัดเจนนะวันนี้ก็เรียกว่าสงกรานต์อย่างงี้นะครับต้องบอกว่าถ้าเผื่อใครว่าง
ใช่ค่ะ ใช่ปฏิบัติธรรม
เปลี่ยนแนวคิดจาก7 วันอันตรายเป็น7วันสบายๆ
ใช่ค่ะ
เข้าวัดฟังธรรมนะ
ใช่ค่ะ
ท่านวอท่านพูดไว้ดีมากแล้วผมก็ติดตรงคำพูดนี้มากเลยท่านบอกว่า
เป็นดีมากเลย ดีมาก
จากเปลี่ยนแนวคิดจาก7วันอันตรายก็อย่าไปคิดมันสิก็เป็น7 วันสบายๆอยู่บ้านปฏิบัติธรรมเนี่ยคำพูดมันนะมันสามารถพลิกได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ที่จริงการปฏิบัติธรรมทำที่ไหนก็ได้
ถูกต้อง
นะคะก็คือนายของเรามันก็คือใจเรานะใจเรานะคะเป็นนายเรา
นะครับ ชัดเจน นะครับผม
ร่างกายก็เป็นบ่าวนะคะ
นะครับวันนี้ชัดเจนนะครับเรื่องยานทีนี้อาจารย์หลายคนถามและเรื่องที่เราจะไปกันเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะฮะวันศุกร์นี้เนาะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะวันศุกร์
เราจะไปดูสถานที่ไป survey นะครับที่กาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวความคืบหน้าน่าจะเป็นหลังสงกรานต์เนาะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะมาพูดคุยกับทุกท่านว่าสรุปเราจะเดินทางวันไหน น่าจะประมาณสัก2คันรถบัส
ได้ค่ะใช่ค่ะ
80 คนเนาะกำลังสวยๆนะครับที่เราจะไปปฏิบัติธรรมกันนะครับไปทำบุญกับอาจารย์เจนญาณทิพย์นะครับก็ยังไงก็แล้วแต่หลังสงกรานต์กลับมาเดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะว่าจะเป็นที่ไหนอย่างไรนะครับอาจารย์บอกว่ารับรองว่าต้องประทับใจ
ค่ะ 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 ต้องประทับใจแน่นอนค่ะ
นะฮะอ่ะนะครับเดี๋ยววันศุกร์นี้เราจะไป survey ที่กาญจนบุรีถ้าเจอเราก็ทักทายกันได้นะก็ทุเรียนก็ได้อาจารย์ชอบทานอะไร
<laughs> ค่ะ
<laughs> ล้อเล่นครับอ่ะช่วงนี้พักเบรกสักครู่ฮะช่วงหน้ากลับมาครับรู้เฟื่องเรื่องโหราศาสตร์กับอาจารย์เจนญาณทิพย์ครับ